สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องใต้ฝุ่นเรสซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเซอร์บิโก้ครับ วันนี้เป็นเซอร์ตึกนะครับ เดี๋ยวมาชมรอบๆคันก่อนเลยนะครับ รถคันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ น้ำเงินขาว เซอร์ตึกแท้ๆเลยนะคันนี้ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จผมจะมากลับมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูทรงกันก่อน มือสั่นอีกแล้ว ชุดสีแท้นะครับ ชุดสีทำสี แท้ทำสี ไม้สวยๆเลย ไม้แท้นะครับเนี่ย แผงคอเดิมนะครับ แผงคอเดิมเซอร์เลย ปั๊มบนฐานดำนะครับ แท้ ชุดหน้าเดิมอยู่เลยนะครับเนี่ย ปั๊มเดิม นี่โช้คเดิม จานโตนะครับอันนี้ ขอบโบลาด 17 นะครับ คันนี้ยาง 200 เล็กมากเลยคันนี้ หม้อน้ำปีเนียม เสื้อ 1855 ไม่ปอกนะครับ คาบูเดิม รถเดิมๆนะคันนี้ วาล์วใช้งานได้ปกติ มีท่อแดงบางซ้ายนะครับ ปั๊มปลายคาร์บอน นี่ของดำคลองเตยครับ DKT โช้คหลัง โอเคดีนะครับ อาร์มหลัง DKT ดุมหลังแดดนะครับไม่สล็อต ขอบหลัง18นะครับโมลาด สีม่วง ยางหลัง250 IRC นี่ยางรถแข่งหรือเปล่าเนี่ย มันโรถอย่างเงี้ย สงสัยจะเจ้าของรถนี่ burn เยอะหรือเปล่า ชอบ burn นะเจ้าของรถอะ <laughs> เจ้าของรถเนี่ยช่างณสุขสวัสดิ์ซอย2นะครับเป็นช่างนะครับ นี่เบาะนะครับหัวตัดปาดมา ไม่รู้ปาดที่ไหนมาเนี่ย สวยดี แต่มันดูทรงไงสวยดีทรง เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งชุดสีเสร็จ มาดูโซ่สเตอร์ครับผม โซ่420นะครับ หน้า14หลัง34รถคันนี้ไม่ฉูดไม่ฉาบนะครับ เรียบๆ รถเดิมๆไม่ขี่ทิปมาคันนี้ DKT เหมือนเดิมนะครับ เสื้อไม่ปอก นี่มือคลัตช์โซนิกแน่เลยเนี่ย มือคลัตช์โซนิก นี่สายระฆังทองนะครับ ทั้งสายคันเร่งทั้งสายคลัตช์เลย รถเดิมๆคันนี้ ดุมหน้าก็เดิมแล้วเนี่ย สวยไหมครับคันนี้ คันนี้ผมจะบอกให้นะครับ เสียงน่ากลัวนะคันเนี้ยเสียงน่ากลัวมากเลย เสียงน่ากลัวออกตัวน่าสงสารนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะมาฟังเสียงกันครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆก่อน เอาฟังเสียงกันครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้รถช่างนะครับ ช่างไม่กล้าออกสื่อ รถช่างนี่เสียงใสเลยนะ SDKT ครับ เครื่องเงียบครับผมคันนี้ นี่ครับผมณสุขสวัสดิ์ ซอย 2อะ นี่กลุ่มครับ2ทีดาวคะนองครับผม ไฟหน้าแท้นะครับเนี่ย ไฟท้ายก็แท้ เน้นแท้ครับเนี่ย เป็นไงครับสวยไหมครับผม ถ้าเสร็จแล้วรถทำเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ขอฝากช่องใต้ฝุ่นเรสซิ่งไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ